โอ้โห อย่างกับรถผู้บริหาร กว้าง นั่งสบาย แม้จะไม่ใช่รุ่นท็อปสุด แต่ว่าดูครับเพื่อนๆ หล่อสุดๆ ไม่นะฮะ แน่นอนรถกระบะเราเน้นใช้งาน เน้นลุย เน้นขนของ แต่คันนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะฮะ เขาแต่งมาให้หมดแล้ว ตกแต่งให้หมดแล้ว ที่ครอบไฟท้ายหน้าหลังเรียบร้อยหมดแล้ว โอ้โห มาแล้ว Ranger Next Gen เก่งพระรามเก้าจัดมาให้แล้วสำหรับ Ford Ranger Next Gen โฉมใหม่สุดๆนะฮะ ซึ่งคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง รุ่น XLT สีดำ เลขไมล์อยู่ประมาณ สามหมื่น เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันเลยดีกว่าว่าสวยขนาดไหน ตามมาเลยครับ เราไปดูรุ่น XLT รุ่นเริ่มต้นของ Next Gen กันก่อนเลยดีกว่าครับ แน่นอนคันนี้เจ้าของเดิมนะฮะเขาเปลี่ยนแม็กมาให้นะฮะ
Okay.
ยางเปลี่ยนมาหมดแล้วนะฮะได้แม็กกับยางหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองดูโอ้โหแล้วคิ้วนะครับซุ้มล้อตกแต่งมาหมดแล้วนะครับ ดูเท่ดูดุดันมากขึ้นนะเพิ่มความดุดันมากขึ้น ส่วนหน้าตารุ่นใหม่ของ Next Gen ดูไฟ แอล อี ดี ของเขานะครับ มีที่ติดครอบ Ranger นะครับ ครอบสีดำด้านให้ด้วยหล่อๆเลย รวมถึงกระจังด้านหน้าฟอร์ดสีดำนะฮะเหมือนแรปเตอร์เลย โอ้โห ยังหล่อเรามาดูข้างๆกันดีกว่า นี่ ที่แก้มของเขานะครับ มีครอบคำว่าเทอร์โบ โอ้โห ยังหล่อ บันไดที่เหยียบขึ้นรถ แน่นหนึบ และคันนี้เวลาขึ้นหลังกระบะนะครับ รุ่นเก่าไม่มีที่เหยียบแบบนี้นะครับ ขึ้นยาก แต่รุ่นใหม่นี่มีที่เหยียบขึ้นง่ายด้วย เป็นไงครับเพื่อนๆ อย่างจ้าบส่วนฝาโปรงด้านหลัง แต่งให้ใหม่แล้วนี่ เป็นฟอร์ดสีดำเรนเจอร์ แล้วซอกทุกอย่างนะครับ เดิมคมกริบจากโรงงาน แต่งมาให้หมดแล้ว ตกแต่งให้หมดแล้วที่ครอบไฟท้ายหน้าหลังเรียบร้อยหมดแล้ว ภายนอกสวยๆแบบนี้แล้วครับเพื่อนๆ ไปดูภายในกันดีกว่าว่า Next Gen คันนี้จะล้ำขนาดไหน ไปเลยครับ นี่โคตรหล่อสำหรับคนนี้ แล้วดูนะฮะแผงประตูนะครับเขาก็ซ่อน detail แบบเป็นแบบเหมือนลายลวดลายตรงแผงประตูด้วยนะครับ และที่เปิดประตูรุ่นใหม่แล้วอยู่นี้นี่ ส่วนระบบไฟนะครับ นี่แค่หมุนแบบนี้นี่ รุ่นใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟออโต้นะฮะปรับสูงต่ำพวงมาลัยใหม่หมดแล้ว คอนโซลนะฮะ จอใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนเรือนไมล์เป็นดิจิตอลหมดแล้ว เอาละครับ เรามาดูที่คอนโซลนะครับ รวมถึง แดชบอร์ด detail ต่างๆนะครับของรถยนต์คันนี้ หน้าจอคันนี้นะฮะ ใหญ่มากๆ และเป็น touch screen ด้วยนะครับเพื่อนๆ และช่องแอร์ของเขานะครับ นี่แบบใหม่แล้ว และหัวเกียร์ของเขานี่ เหมือนเป็นแบบหัวเกียร์รุ่นท็อปแล้วอ่ะ แบบรุ่นใหญ่ๆของ Ranger Everest นี่ Tiptronic ได้นะครับ มีบวกลบตรงนี้นะครับ ตรงข้างหัวเกียร์ด้วยนะครับ คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ส่วนการเลื่อนเบาะจะเป็นนี่อัตโนมือนะฮะไว้ดังใจ อ่ะ และตรงนี้ก็จะมี wireless charger แฮ่นี่ ติดแล้วเป็นไงครับ ไม่ต้องมีสายชาร์จ มี wireless charger ให้ด้วย ตรงนี้ก็ที่เก็บของนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนี่ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วสำหรับวันนี้เปิดไฟทุกอย่างใช้งานได้หมด ออปชันรุ่นเริ่มต้นก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราเน้นทรงนะฮะแม็กใหม่ยางใหม่นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ รุ่น Next Gen แม้จะไม่ใช่รุ่นท็อปสุด แต่ว่าดูครับเพื่อนๆ หล่อสุดๆ ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ใครที่ชอบ Ford Ranger นะฮะ หรือว่า Ford Everest มาหาเก่งพระรามเก้าได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ว่า กระบะเดี๋ยวนี้มันนั่งสบายเหมือนรถเก๋งไหม ไปดูดีกว่าครับ โอ้โห อย่างกับรถผู้บริหาร กว้าง นั่งสบายนะฮะ ไม่ได้อวยนะ นั่งสบายจริงๆ นะ ไม่เหมือนแบบโฉมเก่าหรือรถกระบะปีเก่าๆนะครับ เฮ้ย <laughs> ยอมไม่ได้
มันเอาออกไม่ได้ผมเคยลองแล้ว มันเป็นดึงแบบดึงเบาะมาเลย
ไอ้เบน
ตอนแรกก็คิดเหมือนผมอะนึกว่ามันจะดึงออกมาแล้วเป็นที่พักแขน
อ่ะ อ่ะจ้ะเรามาดูนี้นะครับ นี่ แถวหลังมีช่องแอร์ให้ด้วย เออ เหมือนรถเก๋งเลยนะฮะ แล้วก็เบาะฮะ เบาะผ้านะครับ ดีไซน์ก็ two-tone สีเทา แล้วก็มีลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับ แอร์แบ็กนะครับ มีทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ เวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วย อ่า ก็แน่นอนรถกระบะเราเน้นใช้งาน เน้นลุย เน้นขนของ แต่คันนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับ ขับก็ยังสนุกอีกด้วย และที่สำคัญคนนั่งก็ยังสบายอีกด้วยในแถวที่สองนะฮะรวมถึงสามารถขนของได้อีกด้วยไปค้าขาย โอ้โหคันนี้ตอบโจทย์นะสำหรับวัยรุ่น วัยทำงานนะฮะ ชาวสวนที่อยากหล่อๆ ขับรถ Next Gen ไปทำงานเข้าไร่โอ้โหคันนี้ตอบโจทย์สำหรับ Ford Ranger เดี๋ยวเราไปฟังราคาเลยดีกว่าว่า ราคาคันนี้เท่าไหร่ ตามมาเลยครับ สำหรับค่าตัวของ Ford Ranger Next Gen XLT คันนี้นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่าเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เห็นคันนี้แล้วสนใจ ติดต่อคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ รีบโทรมาหาปั๊บได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ